โป๊ะ โป๊ะ กระเทียมไหมกระเทียมไหมกลับไปเอาโอเค ปึ๊บ
สวัสดีค่ะจุ๋มเอสะดวกแบบนี้เช็คอินความอร่อยที่ร้านอะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่รู้ว่าชื่อร้านอะไร แต่เขาขายอาหารทะเล
ที่กิน
อาหารที่คน อาหารที่เกี่ยวกับอาหารทะเลของอ่างศิลา
อืม
แต่ว่าอยู่ที่คลองทวีวัฒนา เมนูแรกที่สั่งมาเป็นต้มยำปลาจาระเม็ด
อืม
ต้มยำปลาจาระเม็ดดำ
กับอะไรกะเพราอะไรนะกะเพรากุ้ง
เป็นร้านเปิดใหม่นะ
รสชาติเป็นไง
อร่อย คือ ปลาสดเลยอ่ะ
อืม
ปลาสด เครื่องแน่นเลย100 กว่าบาท ต่อไป เป็นกะเพรากุ้ง เป็นกะเพรากุ้งไซส์ที่เขาเรียกว่ากุ้งตะกาดอะไรสักอย่างนึง
อืม
เป็นกุ้งไซส์เล็ก
กุ้งอะไรนะ กุ้งอะไรนะ
เป็นกะเพรา กุ้งตะกาด
เออ
เป็นกะเพรากุ้ง ผัดกะเพราหนักไปทางหวานนิดนึง
อันนี้อะไร
กลายเป็น
นี่หน้าตาแปลก
อันนี้เป็นเมนูข้าวขยำปู
ๆอืม
ก็จะเป็นปูก้อน จิ้มที่ปูก้อนด้วย โฟกัสที่ปูก้อน
โอเค
แล้วก็มีไข่ปู โฟกัสที่ไข่ปู
ไข่ปูโอเค
แล้วก็จะมีที่เป็น เขาเรียกอะไรแขนปูเหรอ
อ่า
เนี่ย แล้วเขาก็จะมีพริกกระเทียมมา
พริกกระเทียม
เขาบอกว่าให้ขยำเหรอ
อืม
ถ้าขยำอะเดี๋ยวไม่สวย
เขาต้องคลุกคลุกคลุกว่าเหรอ
เนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้
อืม
ก็ใส่กระเทียมหน่อย กระเทียมหน่อย หอมแดงหน่อย
เขาต้องกินกับนี่
ข้าวขยำปู
อืม เพราะว่ามันต้องกินกับน้ำปลาพริกป่ะ เดี๋ยวเขาก็มีน้ำปลาพริกมาให้ด้วย มันจะออกเปรี้ยวๆวะเหมือนที่เพื่อนเราทำมานะ
ก็จะเหมือนน้ำยำ
เออ
เขาจะต้องราด
อ๋อ
ก็สองคนสั่งมา3อย่าง
สามอย่าง
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมจุ๋มเอสะดวกแบบนี้ที่ร้านอะไรสักอย่างหนึ่งที่เลียบคลองทวีวัฒนา
ครับทวีวัฒนาโอเค